สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับนักข่าวพลเมือง C-Reporter หรือ Citizen Reporter พื้นที่สื่อสารจากพลเมืองที่คุณก็สามารถเป็นนักข่าวได้ค่ะ ถ้าพูดว่าที่ปัตตานีมีนาเกลือ หลายคนก็อาจจะรู้สึกแปลกใจแล้วนะคะ แต่ว่าเกลือที่นั่นค่ะ ยังได้ชื่อว่าเป็นเกลือหวานที่มีความโดดเด่นไม่เหมือนที่อื่น วันนี้ C-Reporter ทีมผลิตภาคพลเมือง ไอ ดี โอ จะพาเราไปรู้จักกับภูมิปัญญาการทำนาเกลือของชุมชนที่นั่น ซึ่งเชื่อว่ามีมานานหลายร้อยปีแล้วค่ะ
หากจะให้เล่าขั้นตอนการทำนาเกลือแบบคร่าวๆ ก็จะได้ว่า ขั้นตอนแรกคือ สูบน้ำ โดยใช้หัวพญานาคที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน เข้าสู่แปลงนาผืนแรก และพักไว้ประมาณหนึ่งเดือน ก่อนที่จะปล่อยส่งต่อไปยังผืนนาผืนอื่นๆ เพื่อรอให้แสงแดดแผดเผา ให้น้ำแห้งกลายเป็นเม็ดเกลือ เพราะที่นี่มีภูมิปัญญาที่สั่งสมและถ่ายทอดกันมากว่าร้อยปีกับกรรมวิธีการทำนาเกลือ การขังน้ำ หรือการปล่อยให้น้ำแห้งกลายเป็นเกลือนั้น ต้องใช้ทักษะและความชำนาญจึงจะได้รสชาติที่กำลังดี แบอุมมาหรือพี่อุมมาบอกว่า เกือบทั้งชีวิตของเขาอยู่กับขุมทรัพย์เม็ดเกลือเหล่านี้มานานกว่า ห้าสิบ ปี รู้ซึ้งและเข้าใจการทำนาเกลือเป็นอย่างดี เสมือนเป็นเส้นโลหิตในร่างกายก็เป็นได้
Belum dah bini lagi. Wak kerja dengan tua ah dulu.
Oh. Oh, tu awak tengah ni lah.
Awak dek neng, wak kapung lah tanah kapung diri. Ni duk wak masa masa duk wak dulu. Bila dah bini duk wak dengan nimbo. Saya nak nimbo. Yo wak yo wak baka je. Ha, baka tu pa yo buat buat, buat takat kata cebuluh lah. Pai cedok tu akik tua. Ha, pas lepas dah wak balik wak balik. Bo itu ada pakai enjin ke kotok. Pas ada enjin kotok bawa pakai pai anak dengan dengan enjin.
กะมาริแย ภรรยาของแบอุมมาบอกว่า เมื่อก่อนการทำนาเกลือยากลำบากมาก เพราะมีแต่ป่าอยู่รอบตัว สมัยนี้สบายขึ้นเยอะ แต่ก็ไม่มีใครทำนาเกลืออีก ทางราชการจึงมีการจัดสรรพื้นที่ให้คนเข้ามาทำนาเกลือเพิ่มขึ้น
Seni lo ni lah. Hari tu kita ambil akik batah gapo susah lah. Tebah hutan gapo. Hmm. Nak jadi batah ya tanah bek ni eh.
Dia wi suruh mari buat lah pah. Orang tak ada piya nak hari tu. Tanya kata tok se, oh muga hute. Lepas tu bawa sudah tu tek nebek bandar. Ambil bagi mula pula hak kita apa lapan keping. Boleh empat keping sore.
แม้ว่าอาชีพนี้จะไม่ได้ร่ำรวยมากนัก และไม่ใช่อาชีพที่สบายเกินสมควร แต่หากว่ามันเป็นอาชีพที่ภาคภูมิใจ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้แก่ชนชาติเชื้อสายมลายู อาชีพนี้จึงเป็นอาชีพที่เขาต้องยึดและทำมาตลอดเกือบทั้งชีวิต ด้วยเป็นอาชีพที่สุจริต เป็นอาชีพที่บรรพบุรุษมอบทรัพย์สมบัติทางอาชีพไว้ให้ และนี่อาจเป็นสิ่งเดียว และสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาเลือกที่จะทำเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตต่อไป และนี่คือเรื่องราวจากบ้านของเรา ผ่านมุมมองของเรา และการเล่าเรื่องของเรา ที่นี่ บ้านเรา
และนั่นก็เป็นเรื่องราวความงามของวิถีชีวิตและภูมิปัญญาจากปัตตานีที่นักข่าวพลเมืองร่วมสื่อสารกับเราค่ะ โดยคุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง สื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพื้นที่สื่อภาคพลเมืองเป็นของทุกคน แล้วกลับมาพบกับ C-Reporters ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ